AssetWise เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะครับก็พัฒนาโครงการทั้งแนวราบ แล้วก็ แนวสูง ประกอบไปด้วยคอนโด Low Rise แล้วก็ High Rise หลากหลายแบรนด์ครับเรามีทั้งแบรนด์ Modis นะครับแล้วก็ Atmos รวมถึง Cape ซึ่งเป็นตัว Product หลักของเรานะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีแบรนด์หลากหลายทุกท่านอาจจะเคยรู้จักเราผ่านแบรนด์ย่อยไม่ว่าจะเป็น Brown Ivory นะครับหรือแนวราบจะเป็น The Honor หรือ Gram พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้น โครงการหลักๆของเราเนี่ยกระจายอยู่ในหลากหลายทำเลซึ่ง AssetWise มุ่งมั่นที่จะ สร้าง character ของแบรนด์ให้กระจายไปยังทำเลต่างๆนะครับ ปัจจุบันเราก็มีโครงการอยู่เช่นแถวรัชดาลาดพร้าวนะครับ โชคชัย4นะครับไปทางบางโพก็มีโครงการอยู่สุขุมวิท50ก็จะมีโครงการโมดิสสุขุมวิท50นะครับโครงการแนวราบปุริปุริก็อยู่ในซอยภาวนานะครับในปีที่แล้วก็เปิดไปที่ ซอยพัฒนาการนะครับผมอันนี้ เป็นตัวอย่างของคอนโดของเราแล้วก็แนวราบของเราครับ AssetWise เนี่ยเป็น developer ที่พัฒนาโครงการที่มีหลายเลเวล นะครับเรามีทั้ง High Rise และ Low Rise ผมว่าเราน่าจะ positioning ตัวเองว่าเป็นแบรนด์ที่สามารถที่จะเชื่อใจได้ในการพัฒนาโครงการที่ดีมีคุณภาพแต่แล้วแต่จะเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์หรือทำเลที่ลูกค้า ต้องการ นะครับเราคงไม่ได้บอกว่า AssetWise จะมีกรอบราคาเท่านี้เท่านั้นแต่ในแบรนด์ย่อยๆหรือในทำเลต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นตัว ตอบโจทย์ให้ตรงกับลูกค้าได้
Product เราที่มีหลากหลาย แล้วก็เรากระจายการลงทุนไปในหลายส่วนนะครับในหลายพื้นที่นะครับนั้นผลประกอบการที่ปีที่ผ่านมาถือว่าดีมากครับก็คือเรารับรู้รายได้ที่ 4,205 ล้านบาทนะครับเป็นกำไรขั้นต้นที่ 44% แล้วก็กำไรสุทธิเรา มากกว่า 20% นะครับก็คือ 20.6% ก็คือในสองส่วนครับส่วนที่เป็นการพัฒนาโครงการเราสามารถ control เรื่องต้นทุนการพัฒนานะครับตั้งแต่การซื้อที่การก่อสร้างและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการขายและบริหารทั้งหลายนะครับควบคุมให้อยู่ในงบประมาณที่เราวางไว้แล้วส่วนของเงินทุนนะครับเราก็พยายามลด cost ด้วยการหาแหล่งเงินทุนที่ มีต้นทุนทางการเงินต่ำลงนะครับก็เป็น2ส่วนที่ช่วย ทำให้ผลประกอบการเราดีครับ
การระดมทุนครั้งนี้เนี่ยหลักๆแล้วน่าจะเป็นไปขยายกิจการอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นชำระหนี้ธนาคารแล้วส่วนหนึ่งก็จะไว้ใช้ในกิจการของบริษัทนะครับแต่ว่าส่วนหลักๆแล้วเนี่ยน่าจะนำไปขยายธุรกิจ นะครับกลับมาที่ตัวต้นทุนทางการเงินเมื่อกี้ครับผมว่าตัวเลขที่ดีเนี่ยผมว่าอาจจะเซอร์ไพรส์แต่ว่า ในตัวเลขที่เซอร์ไพรส์เนี่ยผมว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากของทีมงานเหมือนกันเพราะว่าคงจะประหยัดเฉพาะซื้อที่หรือค่าก่อสร้างไม่ได้หรอกผมว่าทุกภาคส่วนในบริษัทมีส่วนร่วมกันหมดนะครับในการบริหารจัดการนะครับต้นทุนทางการขายหรือช่องทางทางการตลาดใหม่ๆที่จะทำให้ประหยัดหรือตรงกับกลุ่มเป้าหมายรวมถึงต้นทุนทางการเงินที่ แบงก์พาณิชย์เนี่ยให้ความไว้วางใจเราก็สามารถค่อยๆลดต้นทุนทางการเงินของเราอย่างต่อเนื่องผมว่าหลายๆองค์ประกอบทำให้เรามีกำไรที่เหมาะสมแล้วเราก็พยายามจะรักษาตัวพวกนี้ไว้ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากครับไม่ได้เป็นสิ่งที่ง่ายๆแต่ว่าเป็นหน้าที่ของผู้บริหารแล้วก็ทีมงานที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องอันนี้เราคิดว่าน่าจะ เป็นตัวที่จะยึดมั่นไว้นะครับ
ในด้านความแข็งแกร่งทางด้านการเงินนะครับเราระดมทุนจาก การ IPO เนี่ยจะช่วยหนึ่งลดภาระหนี้สินที่มีนะครับแล้วก็เพิ่มฐานของทุนให้ใหญ่ขึ้นนะครับทั้งเรื่องของอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนก็จะลดต่ำลงนะครับ นั่นรวมถึงการ ขยายโอกาสในอนาคตอย่างที่คุณกรมเชษฐ์ได้เรียนนะครับก็คือว่าเราอาจจะ มีการขยายการลงทุนเพิ่มนะครับแล้วก็หา Product ทางการเงินเพื่อเสนอ เป็นเครื่องมือที่จะช่วยในการระดมทุนในการพัฒนาโครงการเพิ่มนะครับนั่นก็จะทำให้ฐานะทางการเงินเราแข็งแกร่งแล้วก็เพิ่มโอกาสในการลงทุนมากขึ้นครับ
AssetWise ก็เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับผมว่าเรามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีทีมงานที่พร้อม เรามี Product ที่หลากหลายผมว่า AssetWise เป็นตัวเลือกที่ดีของบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะครับถ้าท่านคิดว่า ชอบในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นธุรกิจที่เข้าใจง่ายนะครับเป็นปัจจัย4ผมว่า ผู้บริหารและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญนะครับเราก็คิดว่าเราทำได้ดีที่สุดนะครับฝากนักลงทุนหรือทุกท่านที่สนใจให้ AssetWise เป็นตัวเลือกนะครับผมขอบคุณครับ